สำหรับเรื่องราวบริเวณชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาในตอนนี้ที่เกิดขึ้นค่ะยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเรื่องนี้เองเนี่ยทางด้านพลโทบุญสิน พาดกลางค่ะเรียกได้ว่าเป็นป้อมปราการด่านหน้าภายใต้การดูแลพื้นที่ชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาซึ่งท่านเองเนี่ยยืนหยัดค่ะปกป้องอธิปไตยของชาติแม้จะไม่มีความขัดแย้งอย่างเป็นทางการแต่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังขัดแย้งอย่างต่อเนื่องแบบนี้ค่ะแต่ทางด้านแม่ทัพภาคที่ 2 เองเนี่ยก็กำลังจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ที่จะถึงนี้ก็คือมีเวลาอีกเพียงแค่ 50 วันในการปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นในขณะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะก็มีอีกหลายๆคนออกมาเชียร์ให้ท่านเนี่ยต่ออายุราชการให้กับทางด้านแม่ทัพภาคที่ 2 เหมือนกับว่าภารกิจเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์แล้วเพื่อความต่อเนื่องค่ะในการดำเนินงานในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆหลายคนค่ะก็กังวลว่าหากจะมีคนมารับไม้ต่อแล้วมันอาจจะไม่ต่อเนื่องแต่ทางรัฐบาลเองค่ะไม่เห็นด้วยกับการต่ออายุราชการของแม่ทัพภาคที่ 2 เพราะบอกว่ามันต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์และระเบียบของกองทัพเพื่อไม่ให้ระบบราชการนั้นผิดเพี้ยนถ้าหากต่อได้1คนเนี่ยก็อาจจะมีคนอื่นๆอีกค่ะที่อยากจะต่อเช่นนี้ทั้งนี้ค่ะคุณวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเรื่องใหญ่ Live Talk ถึงกรณีมีประเด็นมีกระแสข่าวต่ออายุราชการให้กับทางด้านแม่ทัพภาคที่ 2 ว่าทำได้จริงหรือไม่ค่ะซึ่งทางด้านคุณวาสนานานุ่วมเนี่ยบอกว่าหากเกษียณอาจจะถูกมองว่าเป็นการเปลี่ยนม้ากลางศึกนั่นว่าแนวคิดแบบนี้มันคิดได้แต่ในทางปฏิบัติระบบราชการของเราทำไม่ได้เพราะยังไงเกษียณก็ต้องเกษียณราชการไปซึ่งจริงๆเขาเองเนี่ยก็บอกว่าเคยคุยกับทางด้านแม่ทัพกุ้งค่ะว่าแม้ว่าจะเกษียณไปแล้วแต่จะไม่ไปไหนก็จะอยู่เป็นที่ปรึกษาให้กับแม่ทัพคนต่อไปเป็นการส่งไม้ต่อให้กันนั่นเองค่ะในขณะที่อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดผ่านทาง Facebook ค่ะโดยมีการระบุข้อเสนอใหม่ 3 ข้อถ้ารัฐบาลอ้างว่าต่ออายุราชการแม่ทัพภาคที่ 2 ไม่ได้เมื่อรัฐบาลเห็นว่าไม่ควรต่ออายุราชการแม่ทัพภาค 2 เพราะกลัวเสียระบบแต่ยอมรับว่าพลโทบุญสิน พาดกลางมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ถ้าอย่างนั้นขอเรียกร้องใหม่ข้อ 1 ค่ะทางด้านอาจารย์ปานเทพเนี่ยก็บอกว่าอย่าเปลี่ยนตัวว่าที่แม่ทัพภาคที่ 2 คนใหม่ให้เป็นไปตามที่พลโทบุญสิน พาดกลางเสนอเท่านั้นข้อ 2 ขอพระราชทานยศเป็นพลเอกบุญสิน พาดกลางเป็นกรณีพิเศษที่ยึดคืนแผ่นดินไทยกลับมาได้มากที่สุดในรอบ 17 ปี และข้อ 3 เชิญมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งตำแหน่งนี้ยังว่างอยู่ในขณะนี้ ขณะเดียวกันค่ะกองทัพบกเองเนี่ยก็ได้จับตามอง 3แคนดิเดตค่ะที่มีสิทธิ์จะก้าวขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 คนใหม่ค่ะ โดยทั้งหมดค่ะก็ล้วนเป็นรองแม่ทัพภาคที่ 2 คนปัจจุบันค่ะสำหรับแคนดิเดตคนที่ 1 ค่ะก็คือพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่ 2 หรือที่รู้จักกันในชื่อรองเติ่งค่ะเป็นผู้ที่มีอาวุโสมากที่สุดในตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่ 2 และอยู่ในรุ่นเดียวกับทางด้านพลเอกพนาแค้วปลอดทุกข์และพลโทบุญสิน พาดกลางซึ่งปัจจุบันค่ะควบตำแหน่งรองผอ.กอ.รมน.ภาค 2 และก็ยังเป็นหนึ่งในคณะไทยค่ะที่ร่วมไปประชุมกับ GBC ที่มาเลเซีย ถือได้ว่าท่านนี้ค่ะเป็นเต็งหนึ่งที่มีภาษีเหนือใครในขณะนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ เรียกได้ว่าคนนี้เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับแคนดิเดตคนที่ 2 ค่ะพลตรีนรทิพย์โพยนอกค่ะเป็นรองแม่ทัพภาคที่ 2 รุ่นเดียวกับทางด้านผบ.ทบ.ปูและแม่ทัพกุ้งเช่นเดียวกับทางด้านพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์แต่ลำดับอาวุโสน้อยกว่าพลตรีวีรยุทธ์ค่ะ โดยพลตรีนรทิพย์ค่ะขยับขึ้นจากผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 เป็นรองแม่ทัพภาค 2 เมื่อปี 2567 ที่ผ่านมา จึงเป็นรองแม่ทัพภาค 2 อาวุโสลำดับที่ 2 ค่ะ และสำหรับแคนดิเดตคนที่ 3 ค่ะ คนสุดท้ายก็คือพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 2 จากผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 นักรบอีสานใต้ค่ะผ่านมาหมดทั้งศึกเขาพระวิหารปราสาทตาเมือนธมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์เป็นลูกชาวนา พูดภาษากัมพูชาได้ด้วยค่ะคนนี้ และก็เคยเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารพรานปักธงชัย แต่เป็นรุ่นน้องตท27 และอาวุโสรองจากพลตรีวีรยุทธ์ลักษิณหากนับลำดับอาวุโสค่ะแน่นอนว่าพลตรีวีรยุทธ์ลักษิณหรือรองเติ่งเพื่อนร่วมรุ่นค่ะผบ.ทบ.ปูกับแม่ทัพกุ้งเนี่ยเป็นตัวเต็งแล้วก็เรียกได้ว่าแทบจะมาวินที่สุดในนาทีนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการแต่งตั้งแม่ทัพภาคที่ 2 คนใหม่เนี่ยยังต้องรอการตัดสินใจจากผู้บัญชาการทหารบกต่อไปค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่า 3แคนดิเดตที่เอ่ยมาเนี่ยแต่ละคนค่ะจริงๆก็มีประวัติไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็ต้องบอกว่าระดับฝีมือทั้งนั้นค่ะ
ตายแล้ว ไม่ต้องเอาอะไรมากมายทำประเทศชาติเรา ดูแลให้ แผ่นดินนี้ให้ลูกหลานเราได้อยู่ได้อาศัย เท่านั้นเองนะครับหน้าที่ของเรา ขอบคุณนะครับขอให้พวกเราได้เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ ดูแลประเทศชาติร่วมกัน สิ่งที่ไหนดีงามเราก็ร่วมกันทำ คนไหนที่จะพาเราไปทำดีเราก็ไป ถ้าทำไม่ดีเราก็ไม่ต้องไป นะครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ผมจะถวายอีกวัดหนึ่งวัดสุดท้ายเป็นวัดที่20วันไหน วันที่3กรกฎาคมที่ยโสธร นะครับที่ยโสธรนะครับชื่อวัดอะไรหลวงพ่อ วัดป่าอีสานเขียวนะครับ ถ้าท่านอยากจะร่วม บุญร่วมกุศลไป เทวดาก็จะไปส่งเราอย่างนี้แหละนะครับทุกวัด ท่านก็จะตามไปอีกนะครับ ถ้าไม่สำคัญจริงๆแม่ทัพก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้มาร่วม พระองค์นี้สำคัญมากนะครับก็ ขอยินดีกับพี่น้องของหนองบัวลำพูเราที่ได้วัด พัชรกิติยาภารามนี้ประดิษฐานขอให้ช่วยกันดูแลให้ดี นะครับขอบคุณมากครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ หวังว่าจะได้ถ่ายรูป วันนี้ก็เป็นแผนนานแล้ว คือของจะดำจะเทาไงสู้พุทธคุณไม่ได้หรอกนะครับ พวกเราไม่ต้องไปสนใจนะ ในหัวใจเรามีพุทธธรรมพระสงฆ์นั่นแหละ สมัยสมเด็จโตท่านธุดงค์ท่านก็ไม่ได้มีอะไรพุทธังสรณังคัจฉามินี่แหละ คุณไสยมาจากนอกโลกก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับ วันนี้ผมมาก็ อนุโมทนาบุญมาทำบุญนะครับก็ไม่ได้พูดเรื่องการเมืองอะไร แล้วก็ยืนยันว่าประเทศไทยเราปลอดภัยจากศัตรูแน่นอน นะครับเส้นเขตแดนของเรา จะยังอยู่ให้พี่น้องได้ทำการเกษตรเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมยืนยันว่าจะอยู่กับพี่น้องประชาชนอย่างนี้แหละ ไปตลอดนะครับแล้วก็ ผมก็เป็นอีกหนึ่งเสียงหลังเกษียณไปก็จะอยู่กับพวกเรา ในการที่จะดูแลประเทศชาติบ้านเมือง ในส่วนที่จะทำได้นะครับโดยที่ผม ไม่ยุ่งการเมืองโดยประการทั้งปวงนะครับ ไม่มีผลประโยชน์ผมเกษียณได้รับบำนาญพอแล้วในชีวิตนี้นะครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์